โอเคครับ ตัวนี้จะมาเฉลยกันนะครับว่าเขียนโปรแกรมที่ Factorial เนี่ยเขียนกันยังไงนะครับ Factorial เนี่ยฮะเครื่องหมายเป็นตัวเลขแล้วก็มีเครื่องหมายตกใจนะครับเป็น Factorial โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ แล้วก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Factorial แล้วก็ให้ parameter เป็น n นะครับผลลัพธ์จะให้เป็น fact นะฮะ fact เนี่ยตอนเริ่มต้นให้เป็นหนึ่งครับ ใช้ while loop นะ n นะครับตราบใดที่ n ยังมากกว่าหนึ่งอยู่นะให้ทำต่อนะครับ แล้วก็ให้ค่า fact เนี่ยเท่ากับค่า fact ตัวมันเองคูณกับ n ซึ่ง n นะครับเนี่ยคือ keyword เลยก็คือ n เท่ากับ n ลบหนึ่งนะฮะ แล้วคราวนี้ก็ return นะฮะอย่าลืมนะครับต้อง return นอก while loop นะครับ ก็คือคำนวณเสร็จแล้วนั่นเองนะครับ return fact กลับขึ้นมา ลอง print นะครับ print factorial ของเลขสี่ดูนะ print แล้วนะ ก็ตอบ ยี่สิบสี่ นะครับ ลองตัวอื่นดูซิ เอาเป็น factorial ของ หก นะครับ ก็เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ในลักษณะนี้ เราจะบอกว่าวิธีการหาค่า factorial นะครับ โดยเขียนโปรแกรมเนี่ยได้หลายร้อยวิธีนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่หนึ่งวิธีนะครับ ลอง search หาดูหรือว่าลองคิดแบบใหม่ๆดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ